สวัสดีจ้ากับปมาพอกันอีกแล้วนะจ้ะกับสองคนไกบ่บาดจ,จ้าเนี่ยเนาะสาวเมืองดอกคูนต้องแนงต้องแนงต้องแนงม,มาเหนี่ยม้าจีภาไปเที่ยวไปรอไปข่างขึ้น ไล่ติดตามส่วนไม่เจมาไปเที่ยวเมืองไหนไปกันเลยจ้า